อาเซียนเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูง และยังเติบโตได้อีกมาก เรา SCG Decor มองเห็นโอกาสที่จะขยายธุรกิจ ด้วยทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ฐานการผลิตที่ทันสมัย และประสบการณ์อันยาวนานกว่า ห้าสิบ ปีของพวกเรานะครับ เราสามารถส่งมอบสินค้า วัสดุตกแต่งพื้นผิว และสุขภัณฑ์ที่หลากหลายครบวงจร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ชิปเชื่อมโลกครับ เชื่อมธุรกิจ เชื่อมชีวิต พิชิตความสำเร็จครับ รู้จักผลงานของ SCG Decor เนี่ย ไปครองความเป็นหนึ่งมาในหลายธุรกิจด้วยกันนะครับ ในเมืองไทยเองเราก็เป็นถือว่าเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมครับ
เบอร์หนึ่ง ใช่ครับ
อ่า
คือถ้าถ้าบอกคือ Decor เราวันนี้ SCG Decor เนี่ย
ครับ
คือเราโฟกัสตลาดที่เป็นอาเซียน
อาเซียนด้วย
ซึ่งไทยเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ครับ
แล้วเราเนี่ยเข้มแข็งมากๆในเมืองไทยนะครับเรามีธุรกิจที่ทุกคนรู้จักดีคือแบรนด์
อือฮึ ครับ
COTTO
ใช่
นอกจากนั้นเรามีธุรกิจที่ประเทศเวียดนาม
อืม
ซึ่งเราก็เป็นเบอร์หนึ่งในธุรกิจตกแต่งพื้นผิวเหมือนกัน
ในภายใต้แบรนด์ชั่วพรามนี่นะฮะ
ใช่ใช่ครับเราจะมีที่ฟิลิปปินส์
อ๋อครับ อ่า
เป็นแบรนด์มาริวาซ่า
มาริวาซ่าครับ
ซึ่งเราก็เป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะครับในแง่ของกระเบื้องนะครับธุรกิจตกแต่งพื้นผิวเนี่ยนะฮะแล้วก็เรามีโรงงานที่อินโดนีเซียนะครับแบรนด์เราเนี่ยเป็นแบรนด์ชั้นนำในอินโดนีเซียครับ
อ๋อครับ อ่า ครับ อืม อ่า ทั้งฟิลิปปินส์ ทั้งอินโดนีเซีย ทั้งเวียดนาม ประชากรเกินหนึ่งร้อยล้านทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับมากกว่าเราทุกที่เลย
เพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายสำคัญเลย
ใช่ครับแล้วก็โครงสร้างประชากรเนี่ยเขาจะเป็นวัยหนุ่มสาวเนี่ยเยอะเพราะว่าอัตราการเกิดเขาต่อเนื่อง
ครับ อืม อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะนำสินค้าเราเนี่ยเข้าไปเปิดตลาดในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยผมว่ามันมีอีกเยอะมาก
อืม เราเข้าไปตลาดอาเซียนนานแค่ไหนแล้วครับ
เอาประเทศที่ผมเข้าไป
ครับ
หลังสุดเนี่ย
อ่า
คือเวียดนามนี่ก็สิบเอ็ดปีมาแล้ว
อ่า โอ้โห นานนะ
นะครับอินโดนีเซียเนี่ยสิบสองปีแล้ว
สิบสอง ปีแล้วโอ้โห
ใช่ครับ ฟิลิปปินส์นี่สามสิบแล้วพฤติกรรมผู้บริโภคโดยรวมผมกล้าพูดว่าทั้งอาเซียนเนี่ยมีความใกล้เคียงกัน
อืม ณ วันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ของ SCG Decor เนี่ยมันมีพัฒนาการแตกต่างจากเดิมเยอะไหมครับ
เมืองไทยเนี่ย
อ่า
เราเนี่ยมีพัฒนาการที่เขาเรียกว่านำหน้าที่อื่นนะครับการรวมเป็น
นำหน้าเลยนะ
SCG Decor ครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นโอกาสที่จะเอาเทคโนโลยีต่างๆหรือว่าสินค้านวัตกรรมต่างๆไปกระจายเข้าไปในอาเซียนนะครับนะซึ่งทุกที่เรามีโรงงานนะครับแต่ว่าความพร้อมที่จะเอาตัวนวัตกรรมไปเนี่ยเดี๋ยวจะเอาจากเมืองไทยแล้วก็ไปขยายในอาเซียน
อืม อือฮึ ครับ โอ้ ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสของเราอีกด้านหนึ่ง
นอกจากอาเซียนแล้วเนี่ยทาง SCG Decor จะมีโปรเจกต์ที่จะขยายไปตลาดอื่นไหมครับ
เราโฟกัสทีแรกในอาเซียนก่อนนะเพราะยังคิดว่าเรายังมีโอกาสอีกเยอะ
อาเซียนก่อน ครับ อือฮึ
และเราเข้มแข็งมากๆนะในหลายๆด้าน
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายคู่ค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เราเรามีครบหมดทีมงานเราแต่ละประเทศก็มีความเข้มแข็งนะครับเรามีทีมพัฒนาวิจัย
อ่า โอ้สำคัญ ครับครับ อืม ครับ อ่า ครับ
ที่โอ้ค่อนข้างที่จะมีความเข้าอกเข้าใจแล้วก็มีการพัฒนาสินค้าพวกนี้ต่อเนื่องแต่เราไม่ได้ทิ้งที่อื่นนะฮะ
อ่า โอ้ อ่าฮะ
เราเนี่ยมี Export Product เราเนี่ยไป
อืม
ห้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับคุณจิต
โอ้โฮเยอะมากนะครับ
นะอันนี้บอกอะไรบอกว่าไอ้ Product ของเราเนี่ยนะครับมันเป็นที่ยอมรับคุณภาพของเราเนี่ยมันเป็นระดับโลก
ครับ ยอมรับ ครับ อา
เราไป ห้าสิบเจ็ด ประเทศมีลูกค้าต่างประเทศที่เรา
อืม
Export เนี่ยมากกว่า สองร้อย ราย
โอ้โฮ
ครับทั่วโลก
ครับ ผมดูจาก record ของ SCG Decor เนี่ย คือไปที่ไหนเนี่ยมักจะครองความเป็นที่หนึ่งของประเทศนั้นๆตลอด อะไรเป็นสูตรสำเร็จที่ Decor สามารถทำได้
SCG เนี่ยเรามีเรามีเราเรียกว่าเป็นอุดมการณ์
อา โอ้
อุดมการณ์สี่
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยมีมาโหตั้งแต่ก่อตั้ง SCG แรกๆเลยนะ
ครับ
ซึ่งเราบอกว่าเราจะเน้นอุดมการณ์สี่คือว่าเราตั้งมั่นในความเป็นธรรม
โอ้
มุ่งมั่นในความเป็นเลิศนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในคุณค่าของคนแล้วก็ถือมั่นในความรับผิดชอบต่อสังคมพนักงาน
อืม ครับ อา
SCG ทุกคนเนี่ยนะแล้วก็ธุรกิจของ
ครับ
SCG เนี่ยเราถูกสอนมา
อือฮึ โอ้
เพราะฉะนั้นจากเขาเรียกว่าเป็น ดี เอ็น เออุดมการณ์นี้เนี่ยเวลาเราเข้าไปในตลาดไหนก็ตามนะครับเราจะได้การต้อนรับจาก
ครับ โอ้ ครับ
ประเทศต่างๆลูกค้า
อืม
คู่ค้าไว้วางใจ
อืม
นะครับกับเราแล้วก็สนับสนุนเรามาอย่างเต็มที่
โอ้ครับ
อันนี้มันเป็นสูตรหนึ่งที่สำเร็จนะครับส่งผลทำให้การขยายตัวของเราเนี่ยนะครับเป็นที่หนึ่งในอาเซียนช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยคู่ค้าทุกคนเนี่ยนะครับอยากจะมา
ครับ ครับ อืม อา
จับมือกับเรา
ครับ
ก็ก็ทำให้ทุกอย่างมาหมดนะครับเทคโนโลยีต่างๆที่เราใส่เพราะเรามุ่งมั่นจะเป็นเลิศนวัตกรรมก็ออกมาครบ
อืม ครับ อา
นะพวกนี้จะผสมแล้วทำให้ความสำเร็จของเราเนี่ยนะครับมันเติบโตยั่งยืนในอาเซียนโดยเฉพาะเรื่องสุดท้ายเนี่ยถือมั่นในความรับผิดชอบต่อสังคม
ครับ อา โอ้ใช่
เพราะนั้นเนี่ย
ครับ
เราทำไม่ใช่เพียงแต่ว่า
อืม
ทำแต่ benefit อย่างเดียว
ครับ
ยกคุณภาพชีวิตของคนในประเทศเขา
ใช่ ครับ
รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมในประเทศเขานะครับเราก็ทำเรื่อง
ใช่
อี เอส จี เรื่อง Green เนี่ย
ๆ อา ครับ
เราทำเรื่องพวกนี้มาโดยตลอด
อา เห็นมีเป้าหมายของ SCG ว่าจะให้สอดคล้องกับเรื่องของการทำให้คาร์บอนเป็นศูนย์เนี่ยนะครับ อีกสัก สามสิบ ปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เห็นล่าสุดไปที่อินโดนีเซียด้วย ก็ไปเน้นความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
ใช่ เนี่ยแหละครับก็ถึงบอกว่า
ครับ
ดี เอ็น เอ เราเนี่ยทาง SCG ที่เป็นบริษัทแม่ใหญ่ของเราเนี่ยขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นเราเป็น
ครับ โอ้
SCGD เป็นบริษัทลูกเนี่ยเราก็ตามเรื่องพวกนี้ถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญที่จะต้องเดินหน้าแล้วทำให้สำเร็จด้วยนะครับเพื่อทำให้โลกนี้ยั่งยืน
ครับ โอ้ ใช่ๆครับ อา ครับ
เปลี่ยนแหล่งพลังงาน
อืม
จากพลังงานที่เราเอาไฟฟ้าที่ผลิตมาจากพวกแก๊สพวกฟอสซิลต่างๆเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์
อา ครับ อา
นะครับเรามีการใช้ natural gas ส่วนหนึ่งนะครับเราก็เปลี่ยนมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นชีวมวลโดยเอาความร้อนจากแกลบมาเผาเอาความร้อนเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตซึ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นทรัพยากรชีวมวลที่มันปลูกทดแทนได้
อา โอ้ ครับอือฮึ อือฮึ โอ้ ครับ อา อ๋อ ทาง SCG Decor เนี่ย เรามีทีมนักวิจัย นักพัฒนา สองร้อยห้าสิบ กว่าคนเลยครับ
ใช่ครับ
อันนี้อยู่ในเมืองไทยหรือว่าอยู่ในเพื่อนบ้านอะไร
โอ้นี่เรากระจายอยู่ในสี่ประเทศที่เรามี operation อยู่เลย
โอ้ เหรอครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้านวัตกรรมของเราเนี่ยมันจะเป็นสินค้าที่ล้ำไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าตลอด
ครับ อือฮึ ล้ำเลย ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่น
อืม
โควิดออกมาปั๊บนะครับภายในเวลาไม่ไม่นานผมก็ออกเป็นตัว
ครับ อา
Hygienic Tile ออกมา
โอ
ที่ป้องกันการขยายตัวของเชื้อโรคต่างๆนะครับ
้ โอ้เยี่ยมเลยครับ อืม
ฝุ่น พี เอ็ม สอง จุดห้า
ครับ
เราก็ยังมีกระเบื้องฟอกอากาศนะครับเดี๋ยวได้เห็นอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โฮ ครับ
เราก็จะมีนวัตกรรมพวกนี้ออก
อา อะฮะ
จากทีมวิจัยที่
ครับ
มีความหลากหลาย
พูดในเชิงการตลาดบ้าง ตัวนี้ส่วนแบ่งของ SCG Decor ในเมืองไทยนี่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เอ่ออันดับหนึ่งเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเมืองไทยเนี่ยเรามีสองธุรกิจหลัก
ครับ อือฮึ
ธุรกิจตกแต่งพื้นผิวหรือกระเบื้องเซรามิกนะครับแกรนิตอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ อา ครับ
กับธุรกิจสุขภัณฑ์
โอ
ซึ่ง้เราเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งเวียดนาม
ครับ อือฮึ
เราก็เป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะฮะเรามี
อะฮะ
market share อยู่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับฟิลิปปินส์เราเป็นเบอร์หนึ่ง
โอ้ เยอะ
มีแชร์อยู่
อา
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เรายังมีโรงงานผลิตที่เป็น partner กันที่อินเดียใช่ไหมครับ สเปน อิตาลี
เราเป็นผู้นำเข้าอันดับหนึ่งนะครับ
อือฮึ
มาจากที่ประเทศจีน
ครับ
นะครับ ที่นำเข้ามาจากอินเดียเราก็เป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็มาจากประเทศอิตาลี
อา ครับ
เราเนี่ยมีความเข้าใจว่าลูกค้าที่เราอยู่เนี่ยเขาชอบดีไซน์แบบไหนเรารู้ว่าคุณภาพแบบไหนดี
อืม อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปเลือกสินค้าพวกนี้มาเราจะเลือกลายที่ถูกคุณภาพที่ดี
อือฮึ ครับ อ๋ออืม
ตรงกับตลาดและคุณภาพเหนือกว่าของคนอื่นเขา
ครับ
ก็เลยทำให้เราเนี่ยใช้การผลิตจากพวกนี้เข้ามาเสริมแล้วก็เป็นการเซิร์ฟให้กับลูกค้าได้อย่างครอบคลุม
อา ครับ อืม ครับ วิธีการเจรจาที่ทำให้รู้สึก อ่า ผู้ผลิตในประเทศเหล่านี้เขาเออออกับเราด้วยเห็นดีกับเราเนี่ยยากไหมครับ
ผมว่าไม่ยากนะครับผมว่ายุคที่บอกว่าเป็นคู่แข่งขันเนี่ยมองด้านหนึ่งถ้ามองเป็นการแข่งขันเนี่ย
ครับ อา ครับ
มันก็ปิดโอกาสเขาเห็นช่องทางการจัดจำหน่ายเห็นแบรนด์เรา
อ๋อ
เชิญไม่ยากเพราะนั้นทั้งอินเดียทั้งจีนทั้งอิตาลีไม่ยาก
มูลค่าการตลาดเห็นบอกคร่าวๆประมาณสัก หนึ่งจุดแปด แสนถึง หนึ่งจุดเก้า แสนล้านเลยเหรอครับ
ใช่ครับนะครับก็ประมาณใกล้ๆ
อืม
สองแสนล้านแหละมาพูดกันเป็นตัวเลขกลมๆนะฮะซึ่งเรามองเห็นแล้วว่ามันไปถึงแน่ๆเพราะอะไร
โอ้ สองแสนล้านแล้ว ครับ โอ้อืม
เพราะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับวัสดุพวกนี้เนี่ยยังมีความต้องการบ้านอีกเยอะมากในประเทศต่างๆเหล่านี้
ครับ โอ้ใช่ อะฮะผมดูตลาดเป้าหมายที่ทาง SCG Decor เนี่ยส่งไปตอนนี้ก็ตีว่าสัก ห้าสิบเจ็ด ประเทศแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ประเทศหลักๆที่เป็นลูกค้าหลักๆใหญ่ๆในยุโรปในอเมริกามีไหมครับยังไงอ๋อครับ
มี เรามีเนี่ยถ้าลูกค้าอย่างอเมริกาก็มีนะครับอย่างทางยุโรปเราก็มี
อาครับ อือฮึอือฮึ
นะครับใกล้ๆเราก็เป็นอย่างญี่ปุ่น
เห็นพม่าก็มีด้วยเหรอครับ <chuckles> โอ้
นะแล้วก็มีส่งออก โอ้พม่านี่เยอะเลยนะ
เยอะเลยเหรอครับ
เพราะว่าเขาชายแดนติดเราแล้วพม่าลาว
อ๋อ ครับ
กับเขมรเนี่ย
กัมพูชาเนี่ยนะ
เขาเนี่ย
อา
ชอบใช้สินค้า
โอ้
ไทยเพราะว่าคุณภาพเราเนี่ยถือว่าเป็น
ครับ
top class เขา
โอ้ Top Class เลย
ไปอ่าเขาเขาเขาให้พรีเมียม
โอ
กับแบรนด์เรามากเพราะนั้นเนี่ยใกล้ๆเนี่ยโอ้โหอันนี้ไม่เหลือเราเรากระจายไปเยอะ
้ ครับ ไม่ต้องโฆษณาแล้วว่าไง
แบรนด์เนี่ยทุกคนรู้จักหมดเพราะว่าเราทำตลาดพวกนี้มาโหหลายสิบปี
ครับ ใช่ ครับ สนับสนุนรายการโดย SCG Decor แผนธุรกิจของ SCG Decor เนี่ยนะครับ สัก ห้า ปี สิบ ปีเป็นไงครับ ฝากไว้ยังไง
คือเรามองว่าหลังจากรวมมาแล้วเนี่ยนะครับเราเห็นโอกาสว่าตลาดอาเซียนเนี่ยใหญ่
ครับ อืม ใช่
แล้วก็วันนี้เนี่ยเราเก่งสุขภัณฑ์
ครับ ครับ
เราเก่งที่ไทยธุรกิจสุขภัณฑ์
โอ้ ครับ
เพราะฉะนั้นในอาเซียนเนี่ย
อืม
เราก็จะเอาโมเดลความเก่งของเมืองไทยเนี่ยไปขยายอาเซียน
โอ้ ครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวการเติบโตของฝั่งสุขภัณฑ์เราเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด
ครับ ก้าวกระโดดแน่
นะครับนะในช่วงข้างหน้านะครับเพราะว่า
โอ้ ครับ
นอกจากเราจะได้ยอดขายการเติบโตแล้วเนี่ยธุรกิจสุขภัณฑ์เนี่ย
อ่าฮะ ครับ
มี margin เนี่ยดีกว่าเฉลี่ยด้วย
โอ้เหรอ
ก็จะทำให้กำไรเพิ่มขึ้น
ครับ
กลยุทธ์ที่สองคือว่าเราเนี่ยเข้มแข็งในธุรกิจตกแต่งพื้นผิวอยู่แล้ว
อืม ครับ
เราก็จะต่อยอดตรงนี้นะครับโดยการที่มีการเอาพัฒนาสินค้าที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆออกมา
อืม อ๋อ สำคัญ
และเอาสินค้าที่เข้มแข็งในเมืองไทยกระจายไปในอาเซียนรวมไปจนถึงการเพิ่มกำลังการผลิตในจุดต่างๆด้วย
ครับ ครับ
เท่านั้นยังไม่พอคือเราจะรุกเข้าในตลาดวัสดุตกแต่งพื้นผิวอื่นๆล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งประกาศลงทุนโรงงาน
อื่นๆเลยครับ ครับ
เอส พี ซี หรือว่าเป็นกระเบื้องไวนิล
อา อือฮึ
ก็จะมีวัสดุตกแต่งพื้นผิวอื่นๆเพิ่มเติมอันที่สามเนี่ยพอมาเป็น
ครับ
decor ปุ๊บ
อือฮึ
มันไม่ใช่จบอยู่แค่ห้องน้ำกับตกแต่งพื้นผิว
ใช่
มันมีสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกันอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเคาน์เตอร์ท็อปครัว
โอ้ ครับ อา
นะครับประตูหน้าต่าง
ครับ
เราก็มองว่าเฮ้ยท่านี้อนาคตเราจะมาต่อยอดเพิ่มเติมได้ไหมทั้งในไทยและก็ในอาเซียน
อา ครับ โอ้โฮ
อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีคนเข้ามาแจมกับเราเป็นกลยุทธ์ที่สามเนี่ยไปขยายในอาเซียนร่วมกัน
ครับ อา ครับ ปี หกห้า ที่ผ่านมาก็แล้วกันว่า
ครับ
ทำกำไรได้มากน้อยขนาดไหน ยอดขายเป็นยังไงฮะ
ปีหกห้าเนี่ยเรามียอดขายอยู่ประมาณสัก สามหมื่น ล้าน
สองหมื่น ล้าน
สามหมื่น ล้านที่รวมกันทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สัดส่วนกำไรเนี่ยนะอยู่ประมาณสัก สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ละ
ณ วันนี้ทั้งคุณภาพทั้งการตลาดทั้งช่องทางจัดจำหน่ายเนี่ยเราไม่ได้น้อยหน้าประเทศไหนเลย
ครับ
ครับ
ผมมั่นใจเราหรือ SCG Decor เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดทางเลือกหนึ่งของเขา
ครับ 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 ผมสนใจนี่ครับเนี่ยก็เรียกกระจกมัลติฟังก์ชัน <laughs> เห็นว่าสามารถวัดมวลกระดูกชั่งน้ำหนัก
อ๋ออันนี้เป็นตัวใหม่ ใช่ครับอันนี้ก็
วิเคราะห์ความเข้มแข็งร่างกายเราได้หมดเลยเหรอครับ
อันนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกกระจกอัจฉริยะ
ครับ ครับ
เวลาตอนเช้าๆมาเข้าห้องน้ำก็จะมีถ้าจะดู
ครับ
เรื่องของ entertainment ต่างๆก็อยู่ในนี้ได้นะครับชั่งน้ำหนัก
อา ครับอืมครับ
แล้วก็จะดูมวลกระดงกระดูกนะแล้วก็ค่า
ครับ
บี เอ็ม ไอก็จะจะบอกได้ว่าเอ๊ะ
โอ้ ครับ
น้ำหนักเยอะไปนะอะไรนะใช่
อืมดูโทรทัศน์ ดูวิดีโอ ดูได้หมดเลยเหรอครับ
ได้หมดนะแล้วก็จะมีพวกไอ้หน่วยที่เช็ค
ครับ ครับ
ระดับน้ำใต้ผิวหนังด้วยในร่างกายด้วยว่าเอ้ยคุณดื่มน้ำพอไหมอะไรไหมนะฮะก็จะ
ในร่างกายด้วย อา ใช่ๆเพียงแค่ยืนตรงนี้เองนะ
ยืนตรงนี้แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่มาแตะที่หน้านิดนึงว่าเอ๊ะผิวหน้าคุณเป็นยังไงเนี่ยคุณผู้หญิงอาจจะชอบ
ครับ อา โอ้ ครับ อินฟราเรดตากผ้า
ชาวคอนโดเด็กยุคใหม่ๆ
อ๋อคอนโด ครับ
ใช่ไหมครับเวลา
อืม
ใช้ปุ๊บมันไม่มีที่ตากบางทีไม่มีที่ตากผ้าตากอะไรเงี้ยก็เป็นราวตากผ้าอัจฉริยะไปเลยก็คือว่าติดอยู่ข้างในมีเสียบปลั๊กมีพัดลมเป่าออกมานะครับแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ที่จับว่าเวลาไม่มีคนอยู่ในห้องแล้วปุ๊บเนี่ยจะปล่อยรังสีอัลตราไวโอเลตที่ฆ่าเชื้อโรคด้วย
อื ม ครับ โอ้ โอ้โฮ ครับ โอ้ ปลอดภัยสำหรับคนเลยนะ
ปลอดภัยใช่ครับแล้วก็สะอาด
อ๋อ ครับ
แล้วก็ผ้าไม่ต้องมีไม่มีกลิ่นเหม็นอับอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม ๆ โอ้เยี่ยมเลย
ปราศจากเชื้อโรคด้วยนะ
นอกจากนั้นก็ยังมีพวกกระเบื้องที่สามารถลดการ อ่า แพร่ของแบคทีเรียนะครับ
ใช่ครับ
มีกระเบื้องกันลื่น มีกระเบื้องดักฝุ่นด้วยใช่ไหมครับอา
ใช่ครับ อ่า
ครับ
กระเบื้องกันลื่นเนี่ยพอคนไทยเข้าไปสู่
อืม
aging อายุมาก
อายุมากรุ่นผมเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไม่มากเลยพี่ยังไม่มาก
ครับ อา
แต่ว่าเวลาล้มเวลาอะไรเงี้ยมันมัน
อา โอ้โฮน่ากลัว
อ่ามันน่ากลัวใช่ไหมฮะเราก็
กลัวมากครับ
ให้ความสำคัญตรงนี้เราก็เป็นคนโปรโมทกระเบื้องกันลื่นเนี่ยออกมาแล้วก็ใช้หลักวิชาการเข้ามา
อ๋อ อา
เราก็จะวัดแบบว่าเอียงกระเบื้องเอียงแล้วรองเท้าเข้าไปแตะว่ามันไม่ลื่น
ครับ
พอโควิดออกมาปุ๊บเราก็จะเป็นกระเบื้องที่แบคทีเรียไม่แพร่กระจาย
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า มา
โอ้โฮ ตัวนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ
เรา อ่าเนี่ยฮะเราก็ออกตัว
อา ครับ
Air Ion
Air Ion นะครับกระเบื้องฟอกอากาศดักจับฝุ่นพี
อ่า Air Ion ใช่ครับเป็นกระเบื้อง
เอ็ม สองจุดห้า เลย
ใช่ครับในตัวเคลือบเขาจะมีตัวประจุที่มีการปล่อยไอออนลบออกมาฝุ่นตัวเล็กๆที่พีเอ็ม
อืม ครับ
สองจุดห้า เข้ามาปุ๊บมาจับกันมันก็จะรวมกันจับกับประจุแล้วมันก็จะตกลงพื้นกวาดถูออกไป
อืม อา ครับ คือไม่จำเป็นต้องปูเต็มทั้งบ้าน
ฮะ ไม่ต้องฮะอันนี้ก็คือว่าประมาณสัก
แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กำลังสวยเพราะนั้นผนังด้านหนึ่ง
อ๋อ อาๆ
ด้านครึ่งหรือว่าติดเข้ามาคือก็จะช่วยได้
ๆ เขาบอกกันได้ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับเนี่ย
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าด้วย
ใช่ใช่ครับ
โอ้โฮ ตุ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมานานหรือยังครับ?
นี่ออกมาช่วงที่ พี เอ็ม หนักๆปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนี่เองอืม
ฟังก์ชันเพิ่มเนี่ยนะครับ
อาๆ ๆ ไม่แพงเลยนะ ราคาแค่อ่าแผ่นละตีว่า
ครับ
หกร้อยบาท
ราคานี่ถือว่าปกติปกติครับครับ
ปกติมากเลยนะ เอ่อ คุ้มค่ากับการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีเลยนะครับ
ครับ
SCG Decor ภูมิใจเสนอผลิตภัณฑ์ล่าสุด
อันนี้เราเรียกว่าเป็น เอส พี ซี แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราทำตลาดมา
ครับ
สองสาม ปีแล้วได้รับความนิยมมาก
อ๋อ ครับ
แล้วเราตอนนี้เราตัดสินใจทำโรงงานที่เมืองไทยก็คือตัวกลุ่มนี้ดูก็คือว่าอ่าจะดูความรู้สึกว่าเราเดินเดินเหยียบมันจะมีความรู้สึกเป็นไม้แล้วก็
ๆ อ๋อ มันเหมือนไม้มากนะ ครับ อ๋อ
สำคัญคือว่าทนน้ำทนปลวกซึ่งบ้านเราเนี่ยมันเหมาะมาก
จริง
นะครับแล้วก็ติดตั้งเร็วนะครับความสวยงามเหมือน
ครับ อืม ครับ
ธรรมชาติมาก
โอ้ ดูนุ่มสบายนะครับ
นะครับ
เดินเสียงเสริงไม่มีเลย
อ่า อันนี้ก็จะมีความใกล้ๆกับธรรมชาติเป็นลายไม้
ครับ อา
อันนี้เป็น soft floor อันนี้ก็ จะช่วยได้
Soft floor อา
สมมุติว่ามีเป็นผู้สูงอายุ
อือฮึ
ล้มอันนี้ก็จะ absorb เรื่องของ
อ๋อ แรงกระแทก
แรงกระแทกอ่าอันนี้ก็คือ
<chuckles>
เอส พี ซี ตัวหนึ่งโอ้นี่มันเหมือนหินอ่อนเลยแต่พอเขามาจับปุ๊บแล้วก็ความสวยงามเนี่ยมองไกลๆเนี่ยแทบไม่เห็นนะแทบไม่รู้เลยนะ
ครับ โอ้ โอ้ได้เลยๆ คลาสสิกมากเลยครับ
สำคัญพวกนี้อยู่ที่ดีไซน์
ครับ ดีไซน์ ใช่
เพราะนั้นเนี่ยทีมดีไซเนอร์ของเราเนี่ยที่เรามีอยู่ห้าสิบกว่าคนเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าให้แต่ละประเทศเนี่ย
อือฮึ อ๋อ ครับ
ชอบลายแบบไหน
โอ้
สีประมาณไหนลายแบบไหนที่กำลังได้รับความนิยมเป็นเทรนด์พวกนี้มา
ครับ
apply ไปในกระเบื้อง
อืม
ในกลุ่มพวกนี้